มีวีด <laughs> ใกล้ใกล้เกินควีดครับ ก็คงตอนใช้งานจริงคงไม่มีใครเอาไมค์ไปจ่อตู้แบบนี้เพราะระยะประมาณ สวัสดีครับ วันนี้ผม อ้นมิวสิกเช่นเคยครับ วันนี้จะมาทดสอบตู้มอนิเตอร์ ตัว 12 นิ้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตู้มอนิเตอร์รุ่นใหม่เพิ่งจะออกมา มีแหลมอยู่ในตัว ส่งตู้ ประมาณนี้ครับ ตั้งได้แล้วก็เสียบขาได้แล้วก็นอนเป็นมอนิเตอร์ได้ครับ ตัวนี้หลักๆเอามาทำเป็นมอนิเตอร์ก็จะดีนิดนึง มันจะช่วย ตัดปัญหาเรื่องไมค์หอนครับ เพราะมันไม่มี tweeter มันจะเป็น ดอกกลางแหลมในตัวแบบนี้ ครับผมเดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูครับตัวนี้เป็นดอก 12 นิ้วนะครับ ดอก 12 นิ้ว 150 วัตต์ 105 dB ครับตัวนี้ความไวค่อนข้างจะสูงอยู่ เร่งนิดเดียวก็ดังครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงไมค์กันดู นี่ผมใช้ power mix ขับตัวเดียวครับแล้วก็ที่ power mix ผมก็ ช่องไมค์ผมก็ แฟดไว้ตรงกลางหมดเลย ช่องไมค์ผมเอาไมค์เข้าช่องหนึ่งช่องเดียวแฟดไว้ตรงกลางทั้งหมด แล้วก็ที่ EQ ก็ผมกดช่อง 2.5K ลงนิดนึงครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงไมค์อยู่ วันนี้ใช้ไมค์สาย ATS MD 100ครับ ลองฟังดู เช็คเช็คโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบ เช็คเช็คโหลชื่อ เช็คเช็คก็โอเคครับค่อนข้างจะหนาดีเหมือนกันครับ เสียงไมค์หนา เช็ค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  หนาใส ไม่กัดหูเหมือนพวก ปาก high ที่เป็นปาก tweeter พวกนั้น เป็น driver พวกนั้นก็จะ บาดบาดหูนิดนึงแล้วก็อาจจะไมค์หอนได้ ตัวนี้ก็จะตัดปัญหาเรื่องไมค์หอน เช็คเช็คเดี๋ยวเราเอาไมค์จ่อดู ระยะประมาณ สักเมตรหนึ่ง ไมค์ ครับตัวนี้เป็นไมค์สาย ATS MD 100ครับ ปกติไมค์สายถ้าพูดใกล้ๆอย่างนี้ก็โอกาสที่มันจะหอนก็เยอะ ตัวนี้ก็จะตัดปัญหาเรื่องไมค์หอนได้ เอาไปทำเป็นมอนิเตอร์หน้าเวทีก็ ค่อนข้างจะดีอยู่ เช็คเช็ค one two โหลทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เช็ค หนาดีเหมือนกันนะครับ เช็คเช็คโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9ทดสอบดอกจะเป็นประมาณนี้ครับ เป็น 12 นิ้ว มีวีด <laughs> ใกล้ใกล้เกินควีดครับ ก็คงตอนใช้งานจริงคงไม่มีใครเอาไมค์ไปจ่อตู้แบบนี้ก็ระยะประมาณสัก เมตรหนึ่งก็ลองได้อยู่ ประมาณนี้ เช็คเช็คโหล1 2 3 4 5เดี๋ยวลองฟังเสียง ดนตรีกันดู ชึกชึกเช็คเช็คเช็คชึกคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ ก็เสียงค่อนข้างจะหนาดีครับ ลักษณะตู้ก็จะมีหูยกด้านบน บนตู้ข้างหนึ่ง แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นรูสำหรับเสียบตั้งขา แล้วก็ใต้ตู้ก็จะมีขาสำหรับตั้งเป็นมอนิเตอร์ได้สี่จุดครับ ครับ โอเคครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ สนใจก็ติดต่อ ผ่านผมได้เลยครับ ไอ้คู่นี้ก็ตอนนี้เปิดตัวที่ราคาอยู่ที่คู่ละ ประมาณ 5,000 ปลายๆครับผม วันนี้ก็ต้องขอจบการทดสอบตู้มอนิเตอร์ 12 นิ้วไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ